โอเคพี่น้องเอ้เนาะตอนนี้บ่าวจันกะอยู่ที่หน้าเฮือนหน้าซ่านของน้องงามเรียบร้อยพี่น้องเอ้เนาะปาเสียงแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้แขกคนเพิ่นมาเต้ามาโฮมเนาะหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเอ้นั่งคองคอยถ่ายทีมงานของพวกเขาอ่ามาเต้ามาโฮมมต่าโดยโดยโดยผูกพี่น้องเอ้เพิ่นก็เอาผ้าตุงผ้าตังมากั้งกั้งเด็ดเนาะ เดี๋ว,ว่าเพินพ่นผู้่อรับผู้ใหญ่เพิพ่นก็มาครบกันแล้วนี่พี่น้อง,ไงไมีแต่ร์ลองค่อคอยถ่ายแต่ทีมงานของพวกเรานี่เนาะพี่น้งนองเนาะเลยเต็มอยูอ่<อ>พี่น้องเลยนั่งรอเป็นเพียกอยู่เนาะทางนี้ไปพี่น้อง,งเลยเข่าทักทายสบายดีเพื่อนก้อนบานี้เนาะปาสบายดีเด้อทางนี้เนาะสบายดีสบายดีายดอายะเนาะทางนี้เนาะสบายดีพี่น้องเลย อ enfin no. ๋าดังคองคอยถ่าอยู่เนาะหิวเข่าบ่หิวได้ไดรนี่เนาะหิวเอ้ยไม่กินเข่าฮ่าพี่รองเลยเอ่อพิ่นคองคอยถ่าหิวเข่าหิวน้าลาทางนี้เนาะอ้ากำลังป้อนนุ่มลูกอยู่ทางนี้พี่รองเลยใส่ถ่ายยาดยาดอันน่ะน่องงามเพิ่นมาคเพอยู่บ่มือหน่พี่น้องเพิ่มเนลยนะจัวจัวโอ้มันมีไผ่มาบ่ใช่ผูกพี่น้องเลยเนาะ น้อง,งั้นมีโชคเพื่อนอุ้มถ่ายอยู่ทางนี้สบายดีเด้อเนาะบอโอ้โหพี่น้องเลยแอบกินนมกินข้าวระเบ้อดูเพื่อนเด๋วทางนี้เนานะพี่น้องเนาะสบายดีทั้งตู้พ่อทางนี้พี่น้องเลยนลั่งรอถ่ายกันอยู่เนาะโอ้โหพี่น้องเลยใส่ช่ออันแถาเกยในโฮมเพื่นมาครบเวบอร์ระเบอ้อหมอพรหมอยังกัมาเพื่แล้วเนาะ เนี <krit ic language> ่ยเอาแบบเอาผู้รับผู้ใหญ่สิซื้อบ่เออจ้ะเออผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเชิญมาแล้วบ่เออเพิ่นนั่นอยู่ทิงพุ่นเนาะเออจ้ะเออทพี่ดาเพิ่นรอท่าอยู่ว่าซั่นเนาะเออผู้ทางนั้นก็น้องงามพี่น้อง้น้องงามน้องทิงเพิ่นนั่งท่าอยู่เนาะสบายดีน้องเด้อทางนี้พี่น้อง้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย้อยคือใสุ่ดสีเซาๆแท้มื้อนี้เนาะโอ้ตัวนั้นเอาไปซัก้บ่ไปตบ้บ่ เป็นนี่ได้เนาะพ่อมัดเดียพ่อเน้อยู่ในกินทั้งทึงผัวฟอมแล้วพฟอมเมืแล้วรอแต่พวกกันอ้ายมาเนาะ้อขอโทษขออภัยพี่น้องไงนาะเพื่อนเนี้ยเพื่อมาฮอตไงไก่เน่เนาะมีเงี้ยอันเสื้อว่าทุ่มเน่ะพี่น้องไงบุมีบ่าแพตือแพเนี่ยบุมีบ่าเบื้องเบิ่งเบื้องเสรจ่าจันมีแพมาให้นะเอาเสเนาะติดรถไว้มาจันก็ได้เอาเลี้ยงบารเด้อเออจังงามพี่น้องไง อันนี้นี่นี่เนาะใส่เรถเยอะต้องใส่ไปสิเนาะเออจะงามเอาตัวนี้ออกเรถลงแงละโดยแก้ไว้ก่อนเนาะเอ่าโดยขึ้นเฮือนไม่เแต่ว่าผูกเต้าต้าแขนเขาก็ต้องมีแพร่เบียงบ่ายเนาะเพียงเนาะเออนี่ก็งามเลี่ยว่ะเนาะอ๋อเนาะอ๋อเนาะงามนี่อ๋อเนาะ อ๋อพี่น้องไงอ๋อแล้วอ๋อแล้วอ๋อเนาะเอออ่ะเดี๋ยวพวกไอ้ไปเชิญพวกไอ้ขึ้นมาก่อนเด้อเนาะเห็ดพิธีพากันขึ้นมาทั้งเรือนนูดพี่น้องไงเนาะครบไปแล้วอ้าเพี่นเอาอนี่กั้งเลดป้อมันเด็ดเนาะเด็ดซองโอ้โดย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 พี่น้องไงอ่ะเนาะจีมก็บพ่อไม่ขึ้นนั่งทั้งเรือนทั้งซ่านน่งอยู่นิท่าก็ได้เนาะทีมงานเพิ่นมาเด้อไปเอานี่ยู่นี่กินมาก่อนพี่น้องไงทั้งนั้นอ่าพวกไอ้กั ซื้อเนี่ยกินพี่น้องไงทางบาจันท์กับซื้อเป็นอาหารซุกเนาะ,ะมาครบพี่น้องไงถือว่าย่านในอยู่ในกินเพิ่นบวกเพียงบวกพอเนาะเออทางนี้พี่น้องไอ้สร้างเนาะสบายดีเนาะสบายดีไอ้สร้าง <c oughs> ใช้สันพอเด้พอสร้างเด้ <c oughs> โอ้ยดื้อพอสร้างเมื่อกีน้นี่พี่น้องไงโ <c oughs> บห็นแเรานางเสือขาวมบบาบมาอยู่ทั้งตารางหูเนาะ นึกบังกันว่าแต่งตัวเล่าๆอ่าพี่น้องไก่บอกเด้ว่าสวัสดีเนาะพ่อเนาะปาบ่ได้ทักทายเราเมื่อกี้กายเราเลยแล้วแต่งอพชื่อบ่ได้เออยเนาะอยังบ่ทันได้กินข้าวเลยเนาะพ่อเนาะยัง่ัยได้อยู่ได้อยู พอดีว่าเพิ่นอาหารการกินเพิ่นกะเห็ดเป็นผ้ากอนพี่น้องเลยเนาะตัวนั้นเขาต้องผูกตัวโตเคนกันกอนจังกินข้าวกินน้ำมาสนพี่น้องเลยเนาะพี่ทางนี้กะทีมงานเขามาแล้วพี่น้องเลยเนาะเขาบอกเตียงบ่าว h a u บ่าวบุญบ่าวลุงเฮิมพี่น้องเลยมาครบกันเบ้างแล้วทางนี้เนาะด้วด้วยด้ยสบายดีทั้งบ่าว h a u สลอพี่น้องไงทางนี้เนาะเอยผู้ทงบาบุญเพิ่นกะมาแล้วพี่น้องไงสวัสดีบุญเลยบาดนี้เนาะเออยุทธสารวันสวันบุญสารวันพี่น้องไเเสียงบ่ดีคือยุทธพ่นเนาะเออใสดุ้งเ่ไปทางใดล่ะพี่น้องเนาะทางบ่เตียงเพิ่นกะยังเตมตัวอยู่ในรถกําลังมาฮอดจอดถึงเมื่อฮอดมื้อคืนนีเนาะจนลกจนลื่นพี่น้องเพื่อฮอด คงค่อยทางมันลําบากอยู่แล้วเนาะยามฝนตกเองขนาดเมื่านนี้ปุ้กับตกขอบ่อตกรกลงมาพี่น้องเอ้ยเนาะเออแค่อากาศฝนตกบาเก่าคึมๆเนาะมื้อนี้มุกเ่าอากาศ้อนเอาอยู่พี่น้องเอ้ยมุกเ่าเออ้อนแว่าบ่แดดแต่ว่า้อนเนาะเอาๆมุกนะพี่น้องเอ้ยโดยอ เพิ่นลองคอยถ่ายอยู่ได้ทางไหนพี่น้องเลยเนาะ ừ ừ ทางทีมงานของพวกเฮามาประชันอ่าทางพวกเฮากตมีในยอยู่ในกินเป็นอาหารซุปมากินนี่พี่น้องเลยมาแจีมเนาะว่าไงไงามาแจมแล้วก็มาซอยเนาะมาซอยเพิน่นย่านเพิ่นอาหารการกินบุพเพพี่น้องเลยเอออไปเสร็จรอแป๊บนึงพี่น้องเลยทางลุงเฮาเพิ่นกันจ้องมองมองอยูย่พี่น้องระวังเตะก้อนขี้เสาร์เพิ่นซะทางนี้เนาะ ามหิวเข่าใช่ป่เพี่น้องเลยโยมันเก่ามุงสิมุงเลยมันจะกินเข่าเที่ยงนี่แน่หนิเนาะโดยโดยโดยพี่น้องเลยพี่น้องใส่เข่าหน้าซ้าปลาที่เขาซื้อมาแน่เนาะมาขึ้นมาหมอบให้เพิ่นแล้วไปพี่น้องเลยโดยโดเออยันเพิ่นหิวเข่าหิวน้าเันได้อ่าน้ำมือตาลายมาหอยพี่น้องเลยเบินบินเวียนลงมาหนิมันทากันไปห้องมออีกไม่ได้แน่เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเไงแซ้อันทางลงเิมกับน yeah> anyway> ี่ได้เมื่อกี้นี่เนาะไปชิมลายย่างชิมลายพี่น้องเไยเข่าพ่อเข่ามันห่อเลยซื้อมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเไยเออไปจะเอามาสมทบให้เพิ่นน้อกันพี่น้องเไงพี่พี่น้องเไยป้าชิมีอย่างแน่เนาะหาซื้อในตลาดเศร้าเมื่อเศร้านี่ว่าสั้นเออเข่าซื้อเป็นเข่าเหนียวแล้วพี่น้องเไยมาเพิ่มให้อีกยห็นเราบ่มีเข่าวีน้ทีหนึ่งหยุกยอ ป่าตูพี่น้องเอ้ยปลาก็เป็นปิีกมูก็เป็นโตเอ้ยโมเมนพี่น้องเอ้ยเราให้ใกล้โตเนาะครบครบพี่น้องเอ้ยเบิดหน้าบร,รียบร้อยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยไปเนาะลุงเฮิมขึ้นไปอันมอบให้เพื่อนน้ำกัน <c oughs> ให้เพื่นอนเออใช้ถ้วยใช้บว่วงเลยพากันกินก้อนเนาะ เดี๋ยวจังผูกต่อต่อแขนเอิ้นบาซีชูคอนอันนี้พี่น้องเอ้ยใส่อันอันผู้ยาผู้หญิงเพิ่นแม่บานแม่เฮือนขึ้นไปอันเคใส่ใส่บ่วงให้เพิ่นน่เด้อวซื้อแนวกินมาย่าวา่อ กลับมาเรื่องบันไดอีกคือเก่าพี่น้องไงเนาะลายคู่หลายคนคอมเมนต์ที่เตือนเข้ามาว่าเป็นบันไดทีว่าสันเป็นบันไดที่เป็นคู่บันบุดีว่าสันเนาะพี่น้องไงสังเกตเห็นลายลางังคาแล้วเนาะบ้านนี้เมืองนี่นี่แต่หกขันหรือว่าเป็นคู่วัดทั้งนั้นพี่น้องไงแต่ว่าเน้นนาเนาะว่าลุงเง่มเนาะเ<า><า>พื่อนสองสามลังในหมู่บ้านนี่ พกขันไปเลยอ่าก็เป็นศาสนาของเพันพี่น้องเอยถามมาแล้วเนาะเพราะว่าสนเผ่านี่พิ่นถือศาสนาผีพี่น้องเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเป็นแบบแนวต่างพวกเขาเนาะเข้าใจตรงกันแล้วพี่น้องเอ๋บาทนี้เนาะได้เลยเฮปยพี่เบิ้งขึ้นมาทักทายเบิ้งก่อนทางนี้เนาะสบายดีเด้อพ่อเด้อทางนี้เนาะ สบายดีพี่น้องเลยเอ่อพักกันเคเอ่อแนวอยู่แนว,แนวกินก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นผ้าควันพี่น้องเลยเนาะผ้าควันเป็นอ่าไก่โตรหรือว่าหมูเนาะเท่าเป็นเตรียมมาอยู่เพอรัเนพี่น้องเลยอ่าเป็นผ้ายุบคูงคูเคนเ็นเฮ็ดคือกันอยู่เนาะบางอย่างเด,ดี๋ยวอดรอไดหนึ่งเด้อยวพอเด้อกำลังมาแล้วพวกลูกมาแล้วเนาะมีแต่ขึ้นมาโลดบานนี้เนาะปลากระพุ rồi <laughs> ê, rồi, đây, nó thả thằng chim ngan hôm ba con, <laughs> <laughs> no, thằng bà tiền hao cả, mà lẽ phía đông này, mở hoa tròn tròn, mở hoa tròn tròn, mở hoa tròn nó mở hoa tròn tròn, mở hoa tròn tròn, mở hoa tròn tròn, hay hoa tròn tròn, mở hay tròn tròn, mở hoa ຂ <ss 1> <sm all> <sm all> <rob> <mm ໍອະນຸຍາດເດຂໍອເຂົນຊາດເືອນຊ້ານຊອອງເພິ່ນນພີ່ຕວກນສສາຍດທັງບຕຽງພດທາງນສບດີສດີ ขึ้นทา้งแม่มาเนี่ยดี่ละขึ้นขึ้นตามข้องออกตามประตูนี่แล้วพี่น้องไงเนาะอ่าได้อยู่โอเกำลังเต้าหุ้มแอร์ผูกต่อต่อแขนเอากันโย่โอ้ยต่อไปดีพี่น้องไงไอ้พังได้พังเอาเด้อพี่น้องเป็นภาษาสุนเพาเออ ทิงนย่างียืนมันให้ยืนเนาะบันวนบันซวนใคไยเขต้องปแค่ได้รเปล่รถต่อไปนี่อออมาเดหลายคนขนาดที่เรงไงหุ่มเห็นทอดตัวเจ้าเจ้ของเพือนอ้ยงนยยอย ด้วยด้วยปนดู้เเีด้วยสิงลงเเนาะด้วยด้วยด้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 วยด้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 วย้วยด้วยด้วยด้ว้ว้วด้วยด้วยด้ด้เยด้วย เไม่ว่าศาสนาเพิ่อนวิธีการขึ้นเงินการผูกต่อต่อเคนเอากันเนาะเแล้วอากาลงไปอยู่เพื่อนของกันของปูเพื่อนผู้เด้อไปย่อเข่าอยู่พุ่นย่อกินเข่ากินน้ำอยู่พุ่นน้ำแต่มันเรายังมีอะไเนาะเรายังเล่นดิสเตอร์วะ เห็นไลเตอร์ไลเตอร์ันบกกไดตมดนงั้นวันจับกับวิยญากได้บพนจับมนหมื่นมันหมื่นมีแถวเกยในโฮมพวกงยบวงเงยบ้านมากขึ้นเลยในบ้านเนาะเหมอนเอาลับผู้ลับผู้เงยได้ได้มานน่เนาะบริเวนว่ามาแบบธรรมดาได้ เอ่อเชิญในบงในบ้านครั้งนี้เนาะเฮาเกในโฮมหน้าจุหน้าหน่วยเนาะเจ้าบ่อ้ยเจ้าเออ้ย ยังเคิมผูกกันโี้น้องเลยข้ไม่่ปลจงนดูแกเอาไ่าใมือเลยมันบรุมแข้งมันสั่นพวกใหความสุขความใจนี่ความเรกวยในทเงในซ่าน

ตั้งใจบึงลูกบึงเมียแล้วบัดนี้เด้อเออเอ้าแม่ไมเบื้อพี่น้องเลยต้องน้องงามนี่ต้องต้องเอาไปซีด้ะเนาะให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่าด้วเนาะโดยโดยโดยทำใจบ้างนาะมาเด้อให้อ่าทั้งนี้โดยเอ่อให้กดนี้ให้กดนี้เนาะแล้วก็ดีกดเข่านี่เออดีกดเข่าทำเขาบ่นี เอาไก่มาใส่ม <Okay, S 2> ือแล้วไงไก่ต like ัว <meets> ใ <Gil ets> ังไงเนาเนาะนั่นทำาับมันกระโด่งกันได้บ้างใว่ไหมเราเดี๋ยวมอยกได้กว้างจะมีเอาวางไงแก้ใกล้เดี๋ยวก็ได้แล้วกระโด่งอ๋ออ๋ออบอดีหม่ครับวันเจ้ามาอยู่เพื่อนดูซ้านแล้วก็ให้ หายโรคไข้ไข้เจ็บได้บัรนน้เดออ่ากินไปในมือเกายง้มเกาเดือนเกาคนละอ่ามือไม้แมไม่ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบานนี้เดออ่างหัวละบัดซาสู้ไรล่ะผมว่าซาสู้บาเดอรน้กเดกเลจังวะราิ้มยิ้มของแล้วิ้มยิ้มของแล้วว่าจิ้มยิ้มของเราบเคจ ไปยิงของทีมเรียบร้อยแล้วบันดีเราเลยไลไปแล้วไล่ไน้ัมไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไน้หนไปน้ำหนั่มไล่ไปน้ำหนล่มไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไปน้้วนั่ไล่ไปน้ำหนัไล่ไป้ำหนั่มไล่ไป้ำหนล่มไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไป้ำหนั่มไล่ไปอ้ำวนั่มไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไปน้นั่ไล่ไป้หนั่มไล่ไปน้ำหนั่มไล่ไน้่มไล่ปน้นั่มไล่ไป้ำนั่มไลไนหน่มไล่ไป้ำ่มไล่ไปน้ำหน่มไล่ไน้หน อ่าพอโจ๊ะจ๊ะจ๊ไว้ก่อนหากินอย่างอื่นนะโจ๊ะโจ๊ะเพราะว่ามันมันบุฟประโยชน์อย่างเลยแต่แซบมิจฉอเนี่ยน้องแน่น้องน้อยพี่น้อยก็น้องน้อยมาพี่มาให้พม่พี่อันพอพี่อุ้มกันนั่นหนึ่งเออนี่ใหญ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 ่จนอ้วนจตมั่งเยอะเนาะโดยอต นี่เด้อบม่ได้ปลูกเพิ่นดอกพี่น้องเลยใช่นี่เด้ออ่านะปลูกตะไคร์แต่เพราะอยาอ่าเาพาออเานเนาิ่นนักน้องนี่เนาะอ่าเริหน้าน้อยเริ่มมาเนี้่ามืองามยามนี่อะไรมาเนี้ครับควรมีเจ้าขึ้นใหม่พร้อมเนาะอ่าเจ้าก็ขอให้เลี้ยงง่ายใหญ่ไว้เด้อลูกหล่ะเด้อใหญ่ามาเป็นข้ฮู้ผู้ดีทองพ่อของแม่เด้อ ว้าวได้แนวี้เจ้านี่เด้อเออในมาทํงเด้อเออเห็นหน้าแดงปิ๊กๆอยู่รถเออเอ้ยยังตะลึงอยู่ยังตกใจอยู่ฮะเนาะยังมายังหลายคนแท้แล้วแม่นเคยเห็นแล้วว่พี่น้องเอ้ยนี่เราบ่เคเนาะเนาะเดี๋ยววจันบดนี้พี่น้องให้ต่อเนาะอ๋อพี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะสดีอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมากมือที่รอคอยรอคองคอยเนาะ มาฮอตได้แคพี่น้องเไงผูกต่อต่อแขนเอื้อนเอาขวันน้องงามเพิ่นมาฮอดเฮื่อนฮอตซ่านเนาะเอาเริ่มจากผัวก่อนเนาะพี่น้องเไงมาน้องทิ้งทิ้งเนาะให้กดนี้ให้กดนี้ดีกดเข่ากดเก่ากดขวานมาเด้อเนาะมือดีมันงามมือสันวันดีไมอนี่พี่น้องเไยอ๋ออย่าห่อให้ก็ให้เนาะโดยอกะขอให้อยู่ดีมีแห้งบาดนี้ให้เบิ่งให้แย่งลูกเมียเนาะให้เป็นพังเป็นพาพี่น้องไง ดีขึ้นกันม่งมีมึงมีขมโมาอยู่เรืออาวรที้กันโอเคอยู่ดีมีเฮงด้อล่ะเนาะเรื่อยเอาเอาไข่อะไไปนี่น้องเลยเนาะงานน้องงานน้องว่าเฮ้ยเนาะหายเจ็บหาไข่หาป่วยแล้วหายทิ้งหายเจ้า้อเอ โอ้บัดนี้ให้เซาบาดนี้ให้มันให้ยืนเนาะให้นอนหับพันดีพันมวนพากันเฮ็ดกันสร้างเนาะอย่าเจ็บอย่าคลาอีกได้พี่น้องเนาะเฮ็ดงามเลยเนาะเดี๋ยวซาถุงล่างๆเดเนาะมันยืนมันยืนกินแล้วบ่ยาคุมที่้เอาให้นะกินแล้วเริ่มเริ่มแต่เมื่อคืนนี้บ่โอ้ยพี่น้องไงเนาะ บอกแล้วบอกแล้วมีหยังกันจังิแม่นจะคุ้มให้เราบ่แม่นเอาให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแต่เราก็กินเื่อไว้เด้ปกติซื้อมาอยู่10พงให้ให้ได้ให้ลองเพิ่นลองเบิ่งก่อนเอ่อ4พงพี่น้องจเื่อเรากิน้บ่ลองจองจ้อยก็ให้เรายาเนาะบางเอยู่บ่ บ่ม่นว่กินวนกลับเลยเนาะแม่นกินตามอักษรมันน่ะว่าเนาะแม่นบ่มั่นใจอเลยบอกบอกแล้วเมื่อวานนี่แต่ว่าอย่าอย่าลืมอย่าลืมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาใส่อันผูกหมอน้อยนั่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอยเดี๋ยวว่าถ้าผู้ใดถือนี่กินยาคุมในตุ้ยได้ Nå. Long vòng đi thái. Oh, gin mít nung nữa lương kuẩn mát nó. Vào nhỏ, gần là, đấy. No, vào nô hoa môn hay lương sục, lương sọ, kìa ngay. Ao ngài, mama, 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 rồi mama, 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 ผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นอันี้พี่น้องเอาผูกกันทังต้มยเพิ่นก่อนมมาอายะเพิ่นเอิ้นอายะบ่อายะอายะผู้ใหญ่เด้เออเอากัอยู่ดีมีแฮงคือกันเด้อมเด้อเจ้าก็ได้เนาะให้มันให้ยืนให้เบิ่งให้แยงลูกเต้าเนาะเออนึงข้าวนึงน้ก็กินาเดียวกันคือเก่าออกเฮือนออกซานก็ได้เนาะเออเบิ่งแยงมันยืนมันยืนแม่มาเท่าพ่ออ่ะอยู่ดีมีแงเด้อพ่อเด้อเนาะทงนี่แ ในห้องมุดใจก็เข่าทำงานก็ิบเข่าเลยอ่าเป็นวินเป็นลมมานี่ห้อยเนาะหามกันไปห้องหมออีกเอาอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้อ่ามันเยินมันเยินอ่าขับมุดใจเนาะอ่าเนาะกาเดียวทางวจันทร์ถามความรู้สุทธิ์ของน้องๆเพิ่นสักน้อยนึงก่อนเนาะน้องล่ะดีใจอยู่บอ๊อดีใจเนาะโอ้โพี่น้องเอ้นอนรับอยู่บ่เมื่อคืนนี่ นับอยู่เนาะโอ้ดูดูพี่น้องไเอา้าเดี๋ยวว่าจันอยากให้น้นองเพิ่นขอบุญขอบคุณทางเมย์กพอเพิ่นกอนนอกามีอยู่สามท่านเด้อเพื่อนหลังนี้พี่น้องไยเนาะเอ<ม>เอสําหรับเพืเอ่อนเจ้าหลังนี้เนาะการปิดปัวของเจ้านี่มีเมวันสุธิเพชรเนาะอยู่ทางฝรั่งเศสแล้วก็เมย์น้อยกบพอง,ง้วนเนาะอยู่ทางประเทศออสเต,ตรเลียแล้วก็มีทางเมยฮักกฮักของบ่จันเองเนาะเออเพิ่นสมทบการฮักษาหรือว่า ปีนปัวเฮ็ดเฮื่อนเฮ็ดสั้นให้เจ้านี่แหละเนาะมีอย่างอยากจะบอกคนบน้องละเนาะนุ่มเมื่อข uh ึ้นเ้อทั uh, uh, ้ง2อคนนวดเนาะเดี๋ยวขอบใจพ่อเน่เดี๋ยวอไว้ช่วยบพวกเราเดี๋ยวแล้วใรลองิงได้เขาอย่งกับเพือนเดี๋ยวดดเอเเพ่นเีเ่เย บาวัวเป็นเอาวเอาตั <divide S 2> <forward> ้งใจตั้งใจขอบพุกขอบใจนลายสันนอขอบใจนลายโดยดีใจเฮงเนาะว่าอย่างกระโบกหึกเลยว่าสันดีเล้วเออเอาแทงว่าจะดงกจดีใจน้ำเนาะเห็นเจ้าดีขึ้นผิวพันธ์พองใสจบงามเนาะะโอ้ดีใจทางไห้ก็ได้เนาะ mình để tha gánh ăn cắn khao, ghi nãm sao vậy này nó, rồi, đểu anh thương cá sang đểu, bắt chân thở dài, hay, cắp sang khuyên nó, rồi, ăn mảnh đó, vui chơi lắm nó, vui vẻ đi, bắt sư quân, rồi, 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 nó, luôn, โอเคพี่น้องเอ้เนาะกะวังคึกขึ้นฮุ่นเซาเนี่ยนิดนึงพี่น้องเอ้เนาะอมายุ่งมาย่งไอเพราะว่าเป็นภาษาโซนเผ่าของพวกเพื่อนฟังกับหลายขู่หลายคนกับเข้าใจเนาะหลายขู่หลายคนกับอาจสีบอกเข้าใจพี่น้องเอ้การอ่พิธีของเพื่อนเนาะกับเขากับหากกเคยพบเคยพ่อพี่น้องกัทางทีมงานของพวกเขาก็ยังบ่เคยอ่าราซีสู่คนเนาะโซนเผ่าเาร์เทิรนจ้าเถื่อพี่น้องเอ้มาดีกับได้มาเบิึงมาพ่อแล้วเนาะ ก็คือคือกันนี่แหละพีนน่น้องไงแตกต่างแต่ค้าเบ้าเนาะพีน่น้องเนาะอ่ะดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องไงมีแต่ว่าบัดน,นี้ก็สิได้อ่าจละลุยบ่พี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าห่วงผ้ากินปลาห่วยอ่าน้ำเล่าสั่งพี่น้องเอ้ยด้วยเนาะกะสุดแสนดีใจน้ำน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องงามน้อง,ง,องทิงเนาะ แกนกน,น้องมีโซโ่กว่าสันพิรังไงมีเฮือนหลังไม่หลังใหยหลังโตเนินนาทาวอนเนาะ,ะส่วนบันไดนี่เป็นความเสื้อของศาสานาเพื่อนเด้อพี่นอนะ้องเยเนาะศาส,สนาเราสนเผาเนาะ,ะถือศาสานาผีเนาะเพิ่นถะือศาสานาผีอยู่แล้วเพิเ่นกะเฮ็ดให้บันไดหกขันเรียกว่าคู่พี่นองงนะ้องเยเนาะเดี๋ยวว่าจันท์สิพาพี่พาน้องไปเบนะิ้งเฮือนเพื่อนๆข้างของเพิ่นเนาะรอบๆข้างของเพิ่น มันเป็นยังไงว่าสันพี่น้องไงบันไดขึ้นเฮือนขึ้นซานเพิ่นเนาะมีหกขั้นหรือว่าคู่พี่น้องไงหกหรือว่าแปดหรือว่าสิบเนาะเฮือนสูงกับสิบพี่น้องไงสิบประมาณนั้นเนาะนี่เฮือนหลังนี้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคือกันพี่น้องไงนี่เฮือนหลังอีกหลังหนึ่งกับหกคือกันพี่น้องไงเนาะแสดงว่าเฮือนหมู่บ้านสนเผาเพิ่น อาเสื้อถือกันแบบนี้พี่น้องใหญ่เนาะอานี่เลยออาขอโทษขออภัยพี่น้องใหญ่เนาะถ้ามันเอ่อบงงามหงงามตาจังใดกะอันนี้ก็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคือกันอาันนี้ก็ถือว่าเป็นเฮือนหลังที่ว่างามที่สุดแล้วพี่น้องใหญ่เนาะในบ้านอาสามหะพี่น้องใหญ่อาแต่ว่าเป็นหกขันหรือว่าคู่เนาะอาคือกันเบ้ดพี่น้องใหญ่หลายคู่หลายคน ถักถามกมากบาเฮ็ดให้พีว่าสันพี่น้องเลยเนาะเป็นเพื่อนที่บูดีอ่อยู่แล้วสิพาทุกผ้าโศกพาเศร้เอาเอากาอะเขาลบความเสื่อของอ่โชนเผนะนะ่าเพลินเนาะพี่น้องเนาะคือเพลินว่าอะไรพี่น้องเลยไปมูแห้งก็เป็นแห้งไปมูกาก็เป็นกาเนาะเอาสิไปผิดเพี้ยนจางงูอะไรกะยันชนเผ่าเพลินโบหักบุบแพ้งพี่น้องเลยเนาะเอากะ กขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะกขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีผู้ใหญ่ใจดีทุกทท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามเนาะและก็คอมเมนต์ติเตือนเข้ามาให้พ่อจันต์ปับปรุงแก้ไขพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเมเนาะทางสามครอบครัวพี่น้องเลยเพราะว่าสิเป็นเมวันสุริเพชรเม่น้อยกับพองวนเนาะพี่น้องเนาะและก็รเมฮักพ่อฮักของบอจันต์ที่เพิ่นสมทบ การสร้างเพื่อนสร้างซาดสร้างบ้านสร้างซองให้อ่น้องงามนี่แหละว่าันพี่น,อน,น้องเลยเนาะเราจะร่วมกับผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านกันแหละพี่น้องเลยที่ให้การติดตามรับส้มเนาะโบได้สมทบช่วยเป็นปัจจัยกับช่วยกดไลค์กดแชร์โบขาำโฆษณาให้ทีมงานของพวกเขากับซ้ำซอยเฮ็ดปุ่นรวมกันเนาะพี่น้องเนาะเอา้าบัดน,นี้บ่าวจันขอโต้ล้ำลาก่อนคลิปนี้พี่น้องเลยพ่อกันไหมอีกคลิปหน,น้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจัน ขอกล่าวคำ่าสบายดีผมแม่พี่น้องกันมัดสูุคู่สู่คนสบายดีเด้อเนาะดีใจพี่น้องเลยเนาะ,ะมือคองคอยถ่ามานานเนาะ